กราบสบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงสำบายดีหมดสมองสบอนสุผู้สุคนสำบายดีทั้ง เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้เฮามาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยสาวบ่าวไทยมาเกี่ยวข้าวกับสาวการ์ตูนมื้อนี้เกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่นบ่แพงปานใดพี่น้องเพิ่นจ้างบ่แพงแต่ว่าบ่มีงานเฮ็ดแล้วก็เลยมาเกี่ยวพอพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อบัตรเติมเงินซื้อนั่นซื้อนี่พี่น้องเอ้ยคันบ่หาก็บ่ได้เนาะเฮาเกี่ยวได้ประมาณของเช้านี่ก็ประมาณสี่ห้าไร่พี่น้องนี่เกี่ยวมือพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่ค่อยเขาบ่ค่อยเอารถดอกทางลาวนะมีแต่เกี่ยวมือข้าวเพิ่นก็สุกจนมันก้อยพี่น้องเกี่ยวยากลมก็แรงตอนนี้เป็นลมๆมืดๆมืดลมแล้วมืดฝนแล้วพี่น้องมาเกี่ยวบางเช้านี่นาประมาณหกเจ็ดไร่อันนี้ตอนนี้เราพักเที่ยงอยู่จักหน่อยสิลงพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องกำลังเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้องเลยลมแรงอีหลีพี่น้องเอ้ยกำลังเกี่ยวอยู่นี่ทางนี้ก็มีพี่น้องอาจจะบ่ได้ยินปานใดเสียงลมแรงลมแรงแท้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 ยังมาคุบเกียดวะ
เป็นหยังสิบ่เห็นนั่น
มา
คนทุกคนเรา
เนี่ยเก็บมาอยู่หูหลัง
เนี่ยว่า
ก็เก็บไว้
ล่างล่างหัวล่างเลือดแล้ว
เห็นแต่หน้าเห็นแต่เสียงพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว
ถูกค่ะมันอยู่ไกลกันเนาะ
ได้ยินดอกเสียง
เออ
ไก่ปานนี้ได้ยินบ่
เก่า
เอาบ่ห้องใส่ห้องใส่ทุก ห้องต่างๆก็ โอ้ย ว่าเจ๊เอามาละนึง
ลมมันก็ต้องเออแม่
อันหนาวให้นั่นแน่ให้บ่ได้นะตามละ
คือของเจ้า
ไปให้นาเอาบ่หมูว่าบ่หมูเขาค่อยจะค่อยเก็บแบบเฮ็ดค่อยมาเฮ็ดนะคะเออแล้วก็ไปนั่นที่ละ
พอได้บัตร พาบัตรเติมเงิน เกม
เขาไปเถอะเขาเก็บเอาหมดแล้ว เป็นเฮ็ดมันนี่เอาโอ้เฮ็ดแล้วมาบอกหมู่โอ้เฮ็ดแต่ว่าบ่หมูบ่หมูเฮ้อ
ได้ที่
เลือกไปแล้วเขาเอาแล้ว
มานำลังมันก็บ่ได้อึดเนาะ
โอ้พวกมันน้องเด้น้องดอยเฮ็ดให้ผัวเขาหิวข้าวเก็บนี่มันหิวข้าว
ของเรานะ
เรียกว่า
เนี่ย
ว้าวยอมัน
รับมาแล้วก็ได้
จับมาจับผมไปแล้วก็
นะกบเอา ทีนี้กบ ละทีนี้ก้านนะ
ดังดี
เกี่ยวข้าว
เชิงที่ลงข้างหลังเองหน่อย ใช่นะครับผู้เจอเนี่ยกับยกเท่าไหร่ยาเลยเอ๊ะ นาดูมันนาดูเรื่องมันเป็นแล้วแบบ เราหมักจะได้เหมือนได้แต่ก็เบิด แล้วมันหมด หนาวอ่ะ มันหมักแล้ว จะมันหมด มักเยอะนะเจ็ดแปดปีคือครบคนได้ ไม่ยก ไอ้เนาะคุกคุกได้ละมันจกโห ไอ้หน่อยแล้วใจให้กันจกจกบง
บ้านนาว่าเลยเนาะ ฉันก็หยุดแล้ว
ไม่ใช่ว่าน้อยแต่เอาใช่กันเนาะ
น้อง
จกคุกของเราว่านี่แล้ว
บกช่องงอที่ชูนั่นนี่เนาะ
อืม ช่วยเอาโหมันว่า ยกโหแม่เขาต้องช่วยกับตัวไม่ว่าว่ามันมีพูดบ้า ถ้าคุณจะจ่ายได้มันก็ยกเขาจะจ่ายว่ะ
บ่เห็นไผซ้ำบาด ใส่สาวการ์ตูนอยู่ไสบัด สาวการ์ตูนหมวกแดงพี่น้อง
ก็หมู่นั่น
อีโพก็มู่บ่
พี่น้องเด้อ ถ้าเรามาจื้อสิบอกสาวการ์ตูนหุ่นดีก็หมู่นั่น
ต้องใหญ่ๆก็มู่บ่
ใหญ่พวกกินหลาย
<laughs>
ๆจัดว่าพี่น้องบ่จื้อ
เกี่ยวข้าวหากันแล้วพี่น้อง เมื่อวันแล้วดอกขึ้น
ขึ้น
มารับจ้างมัน
เกี่ยวเขารับจ้างเขาเวลาขึ้นน่ะขึ้นว่าละเกี่ยวแล้วแล้วใส่ภูเขายังลายอยู่
มารับจ้างของพ่อเฒ่ารับจ้าง บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะพอได้บัตรเติมเงิน ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันอ้าว
มือมือ
อันนี้เป็นหยังเขาบ่ทันเกี่ยวเลยพี่น้องทางหลังนี่
เขาพันเกี่ยว
ทางหลังบ่าวผู้ไทยนี่ เดี๋ยวเบิ่งทางหน้าพี่น้อง
อะไรกัน
นี่พี่น้องเขาเกี่ยว ตอนนี้ตอนค่ำ
หนึ่งสอง
ทั้งหมดได้จังให้
ยำคำ ได้หาให้พวกให้น้อย
ทั้งหมดได้ประมาณฮอดสิบไร่อยู่ เป็นหน้าสิบไร่พี่น้อง
ทั้งเบิดห้าสิบกว่าให้
อ้าวเรามัดเข่าต่ออีกเลย
มัดเขา
โอ้แท้
สิกล้าคนมัดเขาโต
โอ้
ให้เพื่อนมัดห้ากับเมื่อแล้ว มันมอยนะ
ไห้นี่ อันนี้ก็แมน
สิบกว่าให้
ไห้นี่ก็แมน
ให้ให้น้อยให้ใหญ่เลยสิบสี่สิบห้าให้สิบให้ไปแล้ว
เมื่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จะไปไสมันนี่จะมายัง
แปด
จะมายัง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
มาสาวการ์ตูน
สาม เกี่ยวเขาอย่าง
คือเกียร์มาต้องว่าเกี่ยวเขาบ่
ถือเกี่ยวมาเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้อง
คนท้องใหญ่ก็ขยันแท้ หาเงินซื้อนม
ซื้อนมซื้อขนมซื้อตลาดน้อย
หาเงินซื้อขนมซื้อตลาดพี่น้อง ซื้อบัตรเติมเงิน
ซื้อวัดตรงนั้นน่ะของบ่าวใช้เด้อ
บ่อันนั้นผู้สาวเพิ่น ผู้สาวเพิ่นหาขุดกบบาดนี้ อันนั้นไปเฒ่าแล้ว
เจ้าของนา
เจ้าของนาเรามัดเขาแล้วมานี่
เจ้าของนา
ดูขนาดได้เพิ่นน่ะตั้งแต่เกี่ยวเขายังมัดเขาอีก โอ้โหเขาหลาย คนก็ดู บรรยากาศยามค่ำๆลมแห้งอะไรตอนนี้นะ หนาวเลยพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำ
สงสัยยันบ่ได้อาบน้ำอยู่มื้อนี้นะหนาวแฮง
อู้เกี่ยวขาวบนมือบ่อาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหยัง
บ่ให้นอนใกล้เด้อขนาดนี้
อ้าวแหละ
นอนที่หน้าบ้าน
นอนอยู่ไสก็นอนแล้วเนาะหนาว หนาวแฮงเนาะ จักเขาจ้างวันจะได้เงินก็ยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ยวันละมื้อบ่จัก
วันละมือ
พออยู่บ่บัตรเติมเงิน
จ้างวันละมือก็พอแหละ ต้องตัวเนี้ย
ยังแต่เจ้าเดียวแล้ว เพิ่นบ่ทันแล้ว
ประเทศไร
เพิ่นหน้าลายธงก็เลยยังบ่แล้วโหประมาณอีกสองมื้อ
มื้อ มืออื่นก็บ่แล้วมืออื่น
ยังอีกสองมื้อเขาจึงสิแล้ว
เออมืออื่นนี่ยังน้อยนึง
เออแล้วมื้อสองมื้อ
อืมมืออื่นนี่ก็บ่แล้ว
ยังอีกสองมื้อพี่น้องยังอีกสองเช้า
มาเกี่ยวซอยเพิ่นจนแล้วบ่เลยพี่น้อง ก็บ่แล้วก็บ่ได้ไปใช้ดอก
คันอยากไปผัด ยังเงินก็บ่มีเนาะ
บ่มีเงิน
ก็เลยอยู่ซื่อๆก็
บ่แม่นหยังนะบ่มีเงินต้องเกี่ยว
ปัญหาคือเงินบ่มีเงินก็เลยมาเกี่ยวข้าว เมื่อยเอาก็ต้องอดสู้คนเฮาเนาะ โอ้เบาเบาลุยแล้วผูกงัวเลย
ถูกแล้วบ่
เอาแล้วไปใช้ที่กินมาแบบนั้น
ถูกแล้วเด้ง
เออปล่อยงัวเข้าคอก
ถูกแล้ว
หลานชายปล่อยงัวเข้าคอกแล้วพี่น้อง
ย่างขึ้นไปเองเยอะอยู่
เมื่อเมื่อจะ
ก็เมื่อแล้วว่าเนี่ยมันบ่ทันได้เหาะที่จังได๋ค่ะ
นี่พี่น้องเขาเฮาเกี่ยวของเสานี่พี่น้อง ถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นั่นเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้บ่าวผู้ไทเฮ็ดคลิปต่อไปอยู่ดีอยู่ดี ชูทุกคนร่ำรวยร่ำรวยสบายดี